พี่น้องบ่สุทุกคนบ่สมองสวนนะจะเด้อมื้อนี้แพรวาสิพาพี่น้องมาเฮ็ด เอ่อ น้ำจิ้มมะม่วงเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าใส่ปลาร้าหวานเนาะจ้ะเนาะปลาร้าหวานเฮ็ดแบบไรเนาะจ้ะเนาะไปมาเบิ่งกันเลยจ้ะเอ่อแพรวาใส่หั่นหอมจ้ะหอมแดงแพรวาชอบกินหอมแดงสดเด้อจ้ะเด้อบางคนเขาเจ้าก็ชอบหอมหอมทอดเนาะจ้ะเนาะแพรวามักกินอันเอ่อ หอมสดแล้วก็พริกขี้หนูสวนจ้ะ เม็ดเล็กๆจ้ะหั่นเรียบร้อยจ้ะมามาปรุงกันเลยจ้ะ น้ำตาลแพรวาก็ใส่น้ำตาลนั่นนี่จ้ะ น้ำตาลมะพร้าวจ้ะน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวจ้าแล้วก็มาปรุงกันเลยจ้ะ ก็มีผงชูรสนะจ้ะเนาะผงชูรสจ้ะแล้วก็น้ำตาลนุเอ่อแพรวาตักลงไปแล้วจ้ะแล้วก็มีปลาร้าจ้ะ นี่แพรวาจะใส่ปลาร้าไปเลยนะคะ เราแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหาตอนก่อนจ้ะแป๊บหนึ่งจ้ะใส่ตอนปลาร้าลงไปแล้วหนึ่งตอนค่ะ สองตอนนะคะ สองตอนแล้วค่ะแพรวาจะเอาหนึ่งแพรวาจะเอาตั้งแต่ตอนปลาซิวอ่าวเลยจ้ะเด้อบ่เอาปลาตอนปลาไอ้ไงจ้ะ สามตอนจ้ะ นี่ไงปลาซิวอ่าวนี่ไงตอนปลาซิวนะพี่น้องจ๋า ตอนปลาซิวตัวใหญ่ๆมันๆนะจ้า หอมมาจ้ะพี่น้องจ๋าหอมปลาแดกว่าจ้า แพรวาเห็ดเจลปลาร้าหวานนะคะไม่ใช่น้ำปลาหวานนะคะปลาร้าหวานจ้า ยั่วๆกันเลยจ้า ว่าจะบ่ใส่น้ำปลาหวานนะคะอันนี้น้ำปลาร้านี่คือน้ำปลาร้าต้มเด้อจ้ะเด้อแต่ตอนพอนี้มันเป็นตอนสดจ้ะแต่ปลาร้าเป็นปลาร้าต้มนะจ้ะ ปลาร้าต้มเนี่ยอันเอามาจากบ้านน้องตูนนะจ้ะเด้อ บ้านน้องตูนจ้า ว่าจะใส่ตอนเยอะๆเพราะพ่อใหญ่ชอบกินตอนเนาะ นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ตักเอาพอแล้วจ้าปลาร้านี่พอแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะ เรามาปรุงกันนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแต่คนมักแล้วจะได้พี่น้องเด้อเพราะว่าใส่พริกลงไปจ้ะ ช้อนช้อนช้อนเต็มๆจ้ะ แป๊บหนึ่งนะคะ พริกพอแล้วจ้าใส่แล้ว ผงนัวนะคะใครชอบเยอะก็ใส่เยอะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่จ้ะส่วนแพรวาชอบค่ะ ชอบใส่เยอะๆด้วย นะก่อนนะคะเราจะมาจิกจิกจิกก่อน เดี๋ยวแพรวาขอคนกันด้วยจ้ะแพรวาขอใส่พริกลงไปอีกนิดนึงนะคะไม่นิดแต่เยอะเลยแหละซอสหนึ่งเลยจ้ะ มันไม่เผ็ดจ้ะ แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง เอาพริกลงใส่เลยนะคะ พริกลงใส่เลยจ้ะพริกกะหอมนะจ๊ะเนาะ พริกกะหอมลงเลยจ้ะเอากระจุยกระจายอย่างนั้นแล้ว พ่อเอ๋ย นี่แพรวาขอใส่ก่อน เสร็จแล้วจ้า นี่เลยจ้ะนี่ ไอ้น้ำตาลไอ้มะพร้าวแท้นะคะน้ำตาลมะพร้าวแท้เลยจ้ะ นี่จ้ะ น้ำตาลมะพร้าวแท้จ้ะ ไปดูกันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้าไปกินกันเลยจ้า ตั้งกล้องกินกันเลยนะจ้าแป๊บหนึ่งนะจ้า สบายดีพี่น้องบ่สุขทุกคนบ่สมุสบอนนะจ๊ะเด้อมากินบักม่วงน้ำแพรวาจ้ะพี่น้องจ๋า บักม่วงปลาร้าหวานนะจ๊ะเด้อบ่แม่นน้ำปลาหวานนะคะปลาร้าหวานนะคะ มาจ้ามากินน้ำแพรวาเด้อจ้าพี่น้องจ๋ามามามา มากินมากินน้ำข่อยมากินน้ำข่อย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บไหมคะนี่ อือหืออร่อย น้ำจิ้มจ้ะ สุดยอดเด้อ ปลาร้าหวานนะจ๊ะเด้อบ่แม่นน้ำปลาหวานเด้ มีสูตรเฮ็ดอยู่อยู่จ้ะสูตรเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ เฮ็ดให้กินเลย เฮ็ดแล้วก็มากินเลยจ้ะมามา พี่น้องเอ้ย กินจนเมื่อย กินจนสิอิ่ม
สบายดีนะพี่น้องจ้า
<laughs> กินจนสิอิ่มแล้วลืมกดคลิปลืมกดอันกล้องสต็อปไว้นะ สิมาบอกใหม่บอกไปจนเมื่อยบอกจนเมื่อยเลยเด้ ขอโทษ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี เด้อที่ว่าแค่ว่ากินคือจมดีแท้เนาะจ้ะเนาะตีตีตีส้มมาน่ะดีแล้วแค่ว่าบ่เครียดเลยจ้ะเด้อ แค่ว่าถือว่าพี่น้องตีส้มเฮาเนาะจ้ะเนาะแต่อันมันบ่ดีก็ตีส้มแค่ว่ามาจ้ะแค่ว่าจะปรับปรุงเปลี่ยนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณนะจ๊ะเนาะขอบคุณยังพีพี เอฟ ซี ยังบ่ทันได้ถิ่มแพรวานะจ๊ะขอบพระคุณมากๆนะคะ คือ แพรวาก็อยากให้อยากให้พี่น้องตีตีส้มมากเลยจ้ะสิได้รู้เนาะจ้ะเนาะ คันว่าเออ เขาเห็นหยังไปถือพิษก็สิมีแต่ว่าถือเนาะจ้ะเนาะมันก็บ่แม่นเนาะจ้ะเนาะอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ตีส้มมากนี่ล่ะดีแล้วจ้ะ ว่าเวลากินข้าว ก็พ่อใหญ่คือคือว่าจมดีแท้เนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละแพรวาก็ออกมาบอกสิล่ะจ้ะว่าให้พี่น้องตีส้มนั่นดีมากดีถูกต้องเลยจ้ะ สิบอกแต่ตอนยังน้อย กินบักม่วงสิบอกสิจมให้ฟังก่อน ไปข้าวพี่ว่าเป็นยังยังหน่อยเลยจ้ะ ฝนตกบ่ได้นี่ แดนเข้าใต้ต้นบักม่วงกระซ้อนน่ะพี่น้อง แดนเข้าไป เวลามันหล่นปุ๊บมาและก็คุบปั๊บใส่เสียงมายัดโบกพี่น้องเนาะ เบาถึงแต่ข้าวยังหน่อยแต่ข้าวอยู่ฝั่งด้านเนาะจ้ะ เปียกอี มาแข่งเลยของสม ให้ของสมสู่ตายเลยจ้ะ ซื้อมะม่วงมาเหมือนดักกินสองลูกมันดักกินมาแอบกิน ไม่ได้ว่าหยังดอกว่านั่งกินได้นะบักสมนะ นั่งมาบักสมแล้วบ่เอิญมาโรงเรียนเอิญแดนปิ้วเข้ามาเลย นั่งมา กินไปบักหลายจนสิอิ่มเลยพี่น้อง ไม่ได้กดกล้อง มาเด้อมาเด้อน้องตูนน้องกี้ ลาเอ้ย กินน้ำปีบักม่วง ถ่ายรูปไหมเนี่ย ยิ้มน้องขาวเขาเนี่ยเด้อ
อืม
พอ พอพอ ลุย พี่น้องตอนนะตอน ตอนประ พ่อใหญ่เรากินต้องใส่เราบ่ทันเราต้องใส่พ่อใหญ่บ่ทันอัน บ่ทันอยากอันเป็นมิ่นมิ่นบ่ทันมา มิ่นบ่ทันไก่มาเนี่ยเพิ่นว่าอยากไปว่าเนี่ยมิ่นไก่มา
อืมปะเด็ก
เก่ง
ระบบการกินหรอก หวานสุดยอดจ้ะ
แซ่บ ปลาร้าหวาน มันมีแต่มองปลาหวานน้องไปว่าปลาร้าหวาน อุ่มเอ้ย มันสู้เอ้ย นี่แกเอิ้นก้นเขาที่ต่อเลยลูกเด้อ ตอน พ่อใหญ่ เจียวพ่อใหญ่ตอนนี้ ใส่น้ำตาลมะพร้าวเห็ดตาลมะพร้าวมะพร้าวเห็ด จิบ เอาฝรั่งมาสิค่ะ
ประยุ
พูดนะ พูดหัว
ยายกำลังจะกลับบ้าน
อืม
นี่ไปอยู่เลยจริง
อืม เออไปยุ่งมากินมะม่วงไง ไปยุ่งไปกินมะม่วง
ไปเยอะ ไปเยอะ
กินบักม่วงเด้อ
มากินหมักม่วง มากินหมักม่วง
กินบักม่วงเด้อจ้าลงถ่ายน้ำ สอนหลายเทื่อแล้วคนเด็กหน่อยผู้หญิง
ไปกันแล้วค่ะเราตามกันมาเดี๋ยวเปิดมา
มานั่งนี่เขาเสียดายเบิด เสียดายพิษ มาจ้ะ
แซ่บหลาย
เป็นอย่างมันจะเป็นได้สิปะเดียวต่อยพี่น้องไปต่อยเอา ต่อยอยู่บ้านแม่หมอน มันได้ไปตกลงน่ะนะ เอาตะกอดต่อยอยู่แต่ว่าไม้มันหนักก็อยากให้จะไปให้พี่น้องไปเห็นอยู่จ้ะ แต่พี่น้องจ๋า คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์อันไหนยังไม่ดี ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระพระกินว่านะน้องเนาะ เอาที่เขาบอกคลิปไปว่าขอปกความเจริญรุ่งเรืองกำนาจ้ะอย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้ร้ายจากพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้าเอา
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะไปปิดคลิปปิดคลิป อืม